คลิปนี้เปรียบมวยกันนะครับ ระหว่างรองเท้า สอง คู่แบรนด์จีน คู่ที่ หนึ่ง ครับ BMAI Carbon Fly สาม โชว์ตัว และคู่ถัดมานะครับ คู่ที่ สอง สามหกหนึ่ง Flame รุ่นที่ สาม ครับ มาไล่ดูสเปคของทั้งสองคู่นะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ BMAI ครับ นักชกจากมุมแดง BMAI นะครับ ส้นเท้าคู่นี้สูงอยู่ที่ สามสิบหกมิลลิเมตร หน้าเท้าสูงที่ ยี่สิบเก้า มิลนะครับ drop อยู่ที่ เจ็ด นะครับ โฟมใช้เป็น Boom Fly และมีแผ่น carbon plate อยู่ข้างในด้วย พลิกดูคาร์บอนหน่อยสิ ตาแดงอยู่ข้างในนี้นะฮะ นี่ครับ drop อยู่ที่ เจ็ด บอกไปแล้วนะครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ครับ ราคาขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นักชกมุมน้ำเงินโชว์ตัวครับ Flame สาม จาก สามหกหนึ่ง นะครับ ส้นเท้าสูงอยู่ที่ สามสิบสาม หน้าเท้าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ drop อยู่ที่ หก น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด กรัมในขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส นะ ต่างกันนิดหน่อยนะครับผม โฟมเป็น ซี คิว ที Flame และมี carbon plate อยู่ข้างในด้วย carbon plate Quick Bone นะอยู่ข้างในนะครับ เป็นรองเท้า Racing ตัวซ้อมทำความเร็วหน้าผ้าเป็น knit Flyknit เหมือนกัน ขอโชว์ตัว สอง คู่เลยพร้อมกัน นี่ นักชกทั้งคู่นะครับ หน้าผ้าแบบบางทั้งคู่ เอามือใส่เข้าไปในหน้าผ้าในรองเท้าหน่อยดิ เอามือใส่เข้าไปในรองเท้าหน่อย
ฮะ ไม่นัด อันนี้ไม่นัดก่อนอ่ะ
ไม่นัดก่อนเลย เอามือใส่มาในรองเท้าหน่อย เห็นนะ เห็น เห็นนิ้วมือไหมเห็นนะ อ่ะ ขอดูคู่นี้หน่อยดิ ขอดู Flame สามหกหนึ่งหน่อยดิ ลำบากอะเนี่ย เพื่อนลำบากเลย
ทำไมไม่นัดก่อน
<laughs> เห็นไหม เห็นนิ้วมือไหม โอเคนะ แปลว่าบางเหมือนกันนะครับ สำหรับราคาขายนะครับ สองคู่นี้ต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ Flame สาม จาก สามหกหนึ่ง นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถหาโค้ดส่วนลดในแอปส้มลดได้แล้วเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณสัก สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย แถวๆนี้นะครับ ส่วนของ BMAI Carbon Fly สาม เนี่ยคู่นี้นะฮะ เปิดอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หาโค้ดส่วนลดแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคา สอง คู่นี้จะต่างกันประมาณ สามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นนะครับ ของผมระหว่าง สอง คู่นี้เปรียบเทียบกันแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เชิญครับ โอเคครับ เทียบ BMAI กับ สามหกหนึ่ง Flame สาม นะครับ เอาโฟมเลยแล้วกันนะ โฟมทั้งสองตัวนี้เนี่ย ผม ผมสัมผัสถึงความใกล้เคียงกัน มันใกล้เคียงกันมากๆครับเพื่อนๆครับ แต่ BMAI Carbon Fly สาม จะมีความนุ่มเพิ่มเข้ามานิดหนึ่ง แล้วก็ความกลิ้งของ BMAI Carbon Fly สาม นะครับ มันมีมากกว่า อันนี้ที่สัมผัสได้แบบชัดเจนนะ คือนุ่มกว่านิดนึง แล้วก็สัมผัสถึงความกลิ้งของรองเท้าทรงของรองเท้าเนี่ยมันกลิ้งกว่า ส่วนการตอบสนองในทั้งคู่นี่สูสีกันเลยนะครับ แต่ความนุ่มเนี่ยให้ Carbon Fly สาม เพิ่มเข้ามาหน่อยหนึ่ง ส่วนเรื่องการสวมใส่หน้าเท้ากว้าง ดีทั้งคู่ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับ ยืนได้เต็มๆแต่ของ Flame สาม จะรู้สึกดันอุ้งเท้านิดนึงนะผมเท้าปกตินะครับ ใส่ Flame สาม อยู่ที่ เก้าจุดห้า ยู เอส ส่วนของ BMAI อยู่ที่ สิบ ยู เอส แต่จริงๆแล้ว BMAI ควรจะลดลงมาสักจุดห้า ยู เอส น่าจะดีกว่า ครับ ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ใส่คู่นี้เทียบกันแล้ว ระหว่าง สอง คู่ สอง ข้าง เท้าซ้ายใส่ Flame สาม นะครับ ส่วนเท้าขวาใส่ Carbon Fly สาม จาก BMAI ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้า สอง คู่นี้ครับ ใครเคยใส่ สอง คู่นี้แล้วช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ ส่วนเรื่องของราคา Carbon Fly สาม อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้าโค้ดส่วนลด ในแอปส้มก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองพันเก้าร้อย นะครับ ส่วน Flame สาม ใส่โค้ดส่วนลดแล้วจะอยู่ที่ประมาณสัก สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย นะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับว่า สนใจจะเลือกคู่ไหน feeling ไม่ได้ต่างกันมาก ผมว่าอยู่ที่สีแล้วก็ดีไซน์แล้วล่ะครับ ว่าชอบประมาณไหน แล้วก็ความเร็วในการส่ง เพราะว่าตัว BMAI Carbon Fly สาม เนี่ยส่งจากประเทศไทยนะ มีตัวแทนขายในไทยแล้วก็ส่งจากในไทยก็ไม่ต้องรอของนานนะครับ แต่ สามหกหนึ่ง Flame สาม เนี่ยมาจากจีนก็ต้องรอนานนิดหนึ่งครับแต่ก็ไว้ใจได้เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็สั่งจากที่แอปส้มนี่แหละ ผมก็สั่งจากแอปส้มมาก็ได้รับของตามปกตินะครับผม โอเค คลิปนี้เปรียบเทียบกันประมาณนี้ครับ ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย